ขับรถมากี่ปีแล้วพี่
สิบปี ตอนสองปีแรกสามหมื่นสี่
เงินเดือนเป็นยังไงพุ่งพวดพวดพวด
โอ้พี่ได้ซื้อรถใหม่อ่ะ
แล้วตอนนี้
แปดพันไปซื้อน้ำมันไหมพี่ลิตรหนึ่ง
เขา
ไปซื้อน้ำมันไหมพี่ลิตรหนึ่งแต่ก่อนเงินเดือนสามหมื่นแปดน้องครับใน YouTube นะครับแต่ก่อนผมเข้ามาสองปีก่อนใช่ไหมสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดนี่คือต้องด่าเขาแล้วนะครับ
อืม อืม ยืนพื้นต้องสาม
ไม่ไม่ต้องด่าแล้วมันต้องสามสี่สามสอง
สอง ออกสองหกนี่โทรไปด่าเลยสองหกสองเจ็ด
สองแปด สองแปดพี่โทรไปด่าเขาแล้ว
เงินตก
แปดพัน
ทุกวันนี้
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว
อืม
โอ้ยตาย
โควิดก็ไม่น่าเกี่ยวเพราะยังวิ่งงานกันวุ่นอยู่เลยโควิด
น้องครับน้องพี่ใน YouTube นะครับถ้ามีอะไรช่วยพี่ได้ก็ช่วยพี่ไปก่อนมีอะไรช่วยพี่ก็ช่วยพี่ได้ไปก่อนเออพอพี่ฟื้นขึ้นมา
เอ้ย จ่ายตังค์ยังกับถีบสามล้อนะ
เออ ก็
นี่เดี๋ยวดูรถให้
นี่คันนี้ก็แปดพัน
มาแรกๆร่วมสี่หมื่นนะครับเงิน
อันนี้ก็แปดพันซื้อน้ำมันไหมพี่ลิตรนึง
รถคันเบลเลอร์เบอร์เทอร์ดูบริษัทมันจ่ายเงิน